สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยที่ช่องมินตาชาแนลนะคะ วันนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางให้กับฮองเฮานะคะ ซึ่งกระถางนี้ก็ได้อยู่ที่บ้านคุณแม่นะคะ เขาก็ได้แตกกอแตกหน่อแตกใบออกมาพุ่มใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็กำลังจะออกดอกนะคะเพื่อนๆ นี่ สวยมากเลยค่ะ ใบสีแดงเข้มเลยนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าเขามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดินเขาได้รับสารอาหารเพียงพอค่ะ ใบเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ใบมันวาวเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะมาแยกหน่อเขาออกนะคะ เนื่องจากว่า คุณแม่ได้ปลูกใส่คุนะคะ คุถังพลาสติกค่ะ เราก็จะแยกหน่อเขาออก เพื่อที่จะให้เขาแยกหน่อแล้วก็โตมากขึ้นนะคะ โดยมิ้นจะแยกใส่กระถางนี้เลย นี่นะคะคือกระถางที่มิ้นได้เตรียมมา เรามาใส่ดินกันเลยค่ะ ดินที่มิ้นจะใช้นะคะ ก็จะมีดินใบก้ามปู ดินร่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ใช้ผสมกัน ในใบก้ามปูนะคะ ก็จะช่วยย่อยสลายได้ง่ายค่ะ มีธาตุอาหารหลายชนิดเลยนะคะ ที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ มิ้นจะใช้ไม้ตัวนี้นะคะ จิ้มน้องเขาออกมาค่ะ เนื่องจากว่าบ้านคุณแม่ก็ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ไม่มีจอบ ไม่มีอะไร เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวนี้แทนนะคะ แต่ว่าก็ระวังนิดนึงค่ะ กลัวจะไปทิ่มรากน้องเขานะคะ แต่กอได้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ ในการเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีนะคะ หลักๆสำคัญเลยเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาในเรื่องดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ดินเขาที่เหนียวมากเกินไป ดินอุ้มน้ำมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ รากเดินไม่ดี ก็จะทำให้หัวของเขาเน่าค่ะ ก็จะทำให้ไม่แตกกอไม่แตกใบนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ